สวัสดีครับผมปราณเวทครับเราก็พบเจอกันเป็นประจำนะครับทางช่องโหราสาระ style ปราณเวทครับคลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตานะของชาวราศีตุลราศีพิจิกและก็ราศีธนูนะครับในกรณีที่พระราหูย้ายราศีเข้าสู่ราศีพฤษภและส่งผลกระทบกับ3ราศีนี้อย่างไร นะครับนะ ภาพซ้ายมือนี้เป็นตำแหน่งนะครับตำแหน่งของพระราหูนะครับในราศีต่างๆนะซึ่งก็จะแตกต่างกันออกไปครับราหูอยู่ในแต่ละราศีก็ มีพลังมีอำนาจมีตำแหน่งแตกต่างกันออกไปนะซึ่งเป็นไปตามระบบของโหราศาสตร์ไทยนะครับโหราศาสตร์ไทยส่วนภาพนี้เป็นภาพการโคจรของดาวครับ นะก็เริ่มต้นตั้งแต่พระราหูเลยครับเลข8นี้เนาะนะย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภเนี่ยในวันที่10กันยายนนะ10กันยายนนี้นะครับ2563ไปจนถึง วันที่30มีนาคม2565ก็จะย้ายเข้าสู่ราศีเมษนะพระราหูอยู่กับเราเนี่ยโดยประมาณก็ปีครึ่งนะครับนะในระหว่างนั้นเองนะดาวมฤตยูครับ เลข0นี้ก็ยังคงอยู่ที่ราศีเมษนะครับเลข7ดาวเสาร์เนี่ยนะครับอยู่ที่2ราศีครับก็คือธนูกับมังกร นะแล้วก็เลข5ดาวพฤหัสบดีเนี่ยอยู่3ราศีเลยเนาะก็เป็นธนู มังกรแล้วก็กุม นะธนูมังกรกุมนะครับพระราหูอยู่ตำแหน่งนี้เนี่ยได้ตำแหน่งนิจนะครับนะคุณภาพเป็นนิจนิจก็คือต่ำต้อยด้อยค่าอ่อนกำลังอับเฉาอ่อนแอนะครับนะซึ่งในทางโหราศาสตร์แล้วก็ถือว่าเป็นมุมดีเนาะนะครับในมุมหนึ่งนะครับในมุมหนึ่งของทางโหราศาสตร์นะครับก็ถือว่าเป็นมุมดีเพราะอะไรเพราะว่าพระราหูเนี่ยเป็นดาวอยู่ในฝ่ายของบาปเคราะห์นะครับมักจะให้โทษมากกว่าให้คุณนะให้ผลรุนแรงนะครับให้ผลเสียให้ผลร้ายนะครับนะถ้าในพฤกษาชะตานะเปรียบเหมือนด้วงเหมือนแมลงเลยเหมือนมอดนะเหมือนด้วงเหมือนมอดเลยครับที่คอยทำลายต้นไม้นะครับเลยถือว่าเป็นตัวทำลายล้างอย่างหนึ่งแต่ในเมื่อพระราหูมีกำลังน้อยลงนะครับ นะความรุนแรงโทษก็จะน้อยลงไปด้วยก็เลยกลับกลายเป็นเรื่องดีของดวงชะตาไป นะเพราะจริงๆแล้วการแสดงออกของดาวนะครับถ้าแสดงออกอย่างเหมาะสมในระดับที่พอดีปานกลางก็จะเป็นเรื่องดีมากๆไม่ว่าดาวดวงไหนก็ตามนะครับไม่ว่าดาวอะไรก็ตาม มีดีทั้งดีและร้ายเสมอ นะครับถ้าแสดงผลนะครับต้องแยกออกเนาะการแสดงผลของดาวเป็นการแสดงผลใน2ลักษณะคือความหมายของดาวกับพลังของดาวนะครับถ้าแสดงความหมายของดาวออกมาในระดับที่เหมาะสม นะก็จะเป็นเรื่องดีนะที่เหมาะสมอย่างเช่นอะไรครับพระราหูเนี่ยเรื่องดีๆของพระราหูคือ ฉลาด ไหวพริบปฏิภาณดี นะครับมีชั้นเชิงนะมีชั้นเชิงนะครับอาจจะบอกว่าเป็นมีเล่ห์เหลี่ยมเลยก็ได้ <laughs> มีชั้นเชิงมีเล่ห์เหลี่ยม นะครับพลิกแพลงเก่ง นะพลิกแพลงเก่งประยุกต์ใช้ปรับใช้ได้ดีคิดนอกกรอบคิดมุมกลับนะ มุ่งผลประโยชน์เน้นผลลัพธ์ไม่สนใจวิธีการรักพวกพ้องนะคบกับคนได้หลากหลายนะครับหลากหลายระดับนะไม่ถือตัวนี่คือข้อดีของพระราหูนะครับนั่นคือข้อดีของพระราหูส่วนถ้าเกิดข้อเสียเลยก็เป็นการแสดงความหมายในทางที่มากกว่านี้ว่ากว่าเดิมลักษณะสุดโต่งไปเลยนะครับนะพวกมีเล่ห์เหลี่ยมก็เป็นอะไรครับหลอกลวงไปเลยนะออกแนวหลอกลวงเลยเอาความรู้ความสามารถของตัวเองนะไปเอาเปรียบคนอื่นนะครับมุ่งผลประโยชน์มากเกินไปก็เห็นแก่ตัวนะครับเห็นแก่ตัวชอบหลอกลวงใช้กุศโลบาย มากมากเกินไปนะครับมีเล่ห์เหลี่ยมพลิกแพลงมากเกินไปก็คือไม่ได้สนใจวิธีการก็เป็นอะไรครับพวกทำผิดกฎหมายนะพวกทำผิดกฎหมายพวกทำผิดระเบียบเอาเปรียบคนอื่น นะมันเป็นกลุ่มนั้นไป นะครับนะราหูหมายถึงเรื่องของการเก็งกำไรหมายถึงเรื่องของการลงทุนนะครับนะแต่ถ้าเกิดในทางดีก็คือเก็งกำไรกับลงทุนนี่แหละแต่ถ้าเกิดในทางเสียคืออะไรครับการพนันเสี่ยงโชคเป็นการพนันเลย นะมุ่งหมายเอาเป็นเรื่องการพนันเลยมัวเมาเลยเป็นลักษณะอย่างนั้นเลยก็ได้นะครับเพราะนั้นก็ต้องเลือกใช้ราหูอย่างเหมาะสมนะครับเลือกใช้เหมาะสมนะซึ่งใน คลิปนี้เนี่ยจะมีพูดถึงภพอริกับภพมรณะผมก็ต้องพูดไปก่อนเพราะว่าพยายามเลือกใช้ราหูในทิศทางที่เหมาะสมในด้านดีของราหูนะครับอย่าไปใช้ในด้านร้ายถ้าใช้ในด้านร้ายมักจะมีปัญหาซะมากกว่า นะครับอ่ะคราวนี้ เรามาดูกันครับ ราศีแรกเลยนะราศีแรกเลยก็คือราศีตุลครับราศีตุลเนี่ย นะครับพระราหูเนี่ยนะครับนะ เป็นเกษตรนะครับราศีกุมนะราศีกุมเป็นอะไรครับเป็นภพปุตตะเนาะนะตอนนี้จรอยู่ที่อะไรครับ นะจรอยู่ที่ภพมรณะ นะครับแล้วก็อ่านว่าปุตตะมรณะเนาะซึ่งมีทั้งดีและก็เสียนั่นแหละอย่างที่ว่านะมีทั้งดีและเสียนะ เรื่องดีๆคืออะไรครับเรื่องดีๆของชาวราศีตุลนะในช่วงนี้ก็คือมีเกณฑ์ได้เริ่มทำอะไรใหม่ๆมีเกณฑ์ได้เริ่มทำอะไรใหม่ๆในต่างแดนถิ่นไกล อาจจะเป็นต่างจังหวัดก็ได้ต่างประเทศก็ได้นะครับอาจจะเป็นว่าไปทำงานนะไปทำงานในต่างจังหวัดไปทำงานในต่างแดนในต่างประเทศก็ได้หรือว่าจะไปศึกษาเล่าเรียนหรือว่าไปท่องเที่ยวก็ได้ ไปท่องเที่ยวก็ได้นะครับปุตตะคือเรามีประสบการณ์อะไรใหม่ๆได้ทำอะไรใหม่ๆในต่างแดนถิ่นไกลนั่นเองนะครับอันนี้คือเป็นเรื่องดีเนาะนะครับหรือ มีโชคลาภลาภลอยนะครับมีโชคลาภลาภลอยประสบความสำเร็จนะได้เงินก้อนใหญ่จาก ต่างแดนถิ่นไกลนะอาจจะเป็นต่างจังหวัดก็ได้ต่างประเทศก็ได้หรือระหว่างที่เราไปเที่ยวก็ได้ ยกตัวอย่างนะพูดถึงแบบฟุกๆเลยนะสมมุตินะยกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่างนะเดินทางไปเที่ยวไปซื้อลอตเตอรี่นะไปซื้อลอตเตอรี่ในต่างจังหวัดกลับมาถูกเลยถูกลอตเตอรี่อะไรอย่างเงี้ยนะก็ได้ นะแต่ไม่อยากให้เรื่องเป็นประเด็นนี้ประเด็นเดียวนะครับแต่อาจจะหมายถึงการลงทุนนะการไปทำงานอะไรพวกนี้ก็ได้ครับนะ นะหรือว่าคนต่างชาตินะครับคนต่างชาตินะครับเพื่อนฝูงชาวต่างชาตินะหรือว่าคู่สัญญาหุ้นส่วน นะครับก็จะนำโชคลาภ นำโชคลาภนำลาภลอยนำผลประโยชน์นำการเงินมาให้นะครับอาจจะเป็นเรื่องของการแนะนำก็ได้นะครับเป็นการพูดคุยแนะนำกันก็ได้นะเป็นลักษณะอย่างนั้นก็ได้นะหรืออีกมุมนึงนะอีกมุมนึงก็คือลูกหลานนะครับ ลูกหลานเนี่ยจะอยู่ห่างไกลตัวนะอาจจะไปเรียนใน อาจจะไปเรียนที่ต่างจังหวัดหรือไปเรียนที่ต่างประเทศหรือลูกหลานนะครับปกติอยู่กับเรานะพอจะเรียนจบแล้วก็ได้งานทำนะได้งานทำอาจจะได้งานทำในต่างจังหวัดหรือต่างประเทศก็ได้ นะครับหรือพวกเขาอาจจะไม่ได้ไปต่างจังหวัดต่างประเทศเลยแต่ไปยุ่งเกี่ยวข้องเกี่ยวติดต่อกับคนต่างชาตินะคนต่างชาติหรือใช้ภาษาต่างประเทศมากขึ้นก็ได้นะครับซึ่งเป็นไปในทิศทางที่ดีนะเป็นไปในทิศทางที่ดีสำหรับเขาด้วยนะครับนะอันนี้คือเป็นเรื่องดีๆนะครับเป็นเรื่องดีๆนะของชาวราศีตุล ส่วนเรื่องเสียล่ะเรื่องเสียก็ได้แก่ลูกหลานบริวารนะครับลูกหลานบริวารลูกน้องนะนำเหตุเดือดร้อนวุ่นวายนำปัญหากวนใจมาให้ นะหรืออีกกลุ่มหนึ่งก็คือความประมาทนะความประมาทใจร้อนวู่วามของตัวเราเองเนี่ยแหละการด่วนสรุปของเราเองเนี่ยแหละนะครับนะคือทำอะไรแล้ว ตัดสินใจในขณะที่ข้อมูลยังไม่ครบ นะรีบร้อนมากเกินไปในการตัดสินใจใจร้อนเกินไปนะครับนะการตัดสินใจลักษณะนั้นก็มักจะสร้างปัญหาสร้างความยุ่งยากให้กับชาวราศีตุลได้ในภายหลัง เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับในเรื่องของการตัดสินใจนะอย่าประมาทนะช่วงนี้ต้องพิจารณาคิดอะไรให้รอบคอบถี่ถ้วนนะครับอย่าประมาท ถ้าประมาทมักจะมีปัญหาตามมาเสมอไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามถ้าประมาทมักจะมีปัญหาตามมาด้วยเสมอในขณะเดียวกันนะครับการเสี่ยงโชคเก็งกำไรก็เอากันพอเหมาะพอควรนะถ้าเรา หวังมากเกินไปนะเสี่ยงมากเกินไปนะครับคิดอะไรไม่ถี่ถ้วนรอบคอบอาจจะเกิดความเสียหายตามมาก็ได้เพราะว่ามันอะไรครับปุตตะมรณะเนาะปุตตะมรณะอันนี้คือเรื่องเสียหายครับที่เราต้องระมัดระวังนะเรื่องดีๆมีนะครับนะเรื่องดีๆก็อย่างที่ว่าเนาะอะไรใหม่ๆนะครับ ได้เริ่มทำอะไรใหม่ๆนะเพราะนั้นก็ลองพิจารณาดูนะครับ ส่วน ราศีพิจิก ราศีพิจิก ราศีพิจิกเนี่ยถูกกล่าวถึงค่อนข้างจะเยอะนะครับตอนที่ราหูอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ ราศีพิจิกนะ ท่านที่มีลัคนาอยู่ที่ราศีพิจิกเนาะหรือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่17พฤศจิกายนถึง15ธันวาคม นะครับนะ ก็ ชาวราศีพิจิกนะครับตอนนี้ นะครับ นะ ราหูจะทำหน้าที่เป็นอะไรล่ะครับเป็นพันธุเจ้าเรือนพันธุไปอยู่ในอะไรครับภพปัตตนินะไปอยู่ในภพปัตตนินะครับเป็นนิจนะลักษณะอย่างนี้นะครับ ครูบาอาจารย์โหราจารย์ท่าน มีคำกรที่เกี่ยวกับราหูอยู่ตำแหน่งนี้ด้วยนั่นก็คือนะครับได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์เนาะราหูอยู่ในตำแหน่งนี้เรียกว่าได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์ก็คือกีตะสัตตะเกณฑ์นั่นเองนะครับกีตะสัตตะเกณฑ์ นะ ครูโหราจารย์ท่านผูกเป็นคำกรไว้ว่านะกีตะสัตตะต้องภูเมนอสุรินองค์เกณฑ์กล่าวไว้ถึงแม้ชาติตัวเวรอัปลักษณ์ก็ดี คุณมีจักแสดงให้ยศนั้นเสมอพงนะหมายความว่าไงครับก็หมายความว่าเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ดีเนาะที่ราหูอยู่ตำแหน่งนี้นะครับเป็นช่วงที่ดีนะครับมีอำนาจวาสนาดีนะครับมีบารมีนะมีความมั่นคงนะครับนะพูดง่ายๆดีขนาดไหนก็คือไม่ด้อยกว่าคนในตระกูลเราเนี่ยแหละนะถ้าเกิดญาติพี่น้องเนี่ยคนไหนมีฐานะขนาดไหนเราก็ไม่ด้อยกว่าเขาล่ะนะไม่ว่าเขาจะดีขนาดไหนก็ตามเราจะไม่ด้อยกว่าเขานะจะค่อนข้างจะดี อาจจะดีกว่าหรืออย่างน้อยที่สุดก็เสมอพงนะอย่างน้อยก็เสมอพงนะครับนะเขาว่าอย่างนั้นเนาะนะครับแล้วก็ในมุมทิศทางนะในทิศทางการทำนายก็มีเกณฑ์อะไรครับถ้าเราอ่านแล้วเนาะนะพันธุไปอยู่ปัตตนินะครับก็คืออะไรมีเกณฑ์ได้บ้านนะได้อสังหาริมทรัพย์ได้รถได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้รับภาระหน้าที่ที่ดีมากขึ้นหรือได้รับภาระหน้าที่ที่มีความสำคัญมากขึ้นก็ได้นะครับในช่วงนี้นะในช่วงนี้นะครับนะแล้วก็ท่านใดนะท่านใดที่เป็นโสดนะหรือคบหาดูใจกับแฟนมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับในช่วงระหว่างที่ราหูอยู่ตำแหน่งนี้นะครับก็มีเกณฑ์นะจะได้พูดคุยได้เจรจาได้ตกลงกันเรื่องที่จะใช้ชีวิตร่วมกันเริ่มมั่นใจแล้วคนนี้แหละนะมาพูดมาคุยกันเริ่มตกลงกันละว่าจะใช้ชีวิตร่วมกันแล้วนะมาตกลงวันแต่งงานนะครับหรือจะแต่งงานกันในช่วง ปีนี้ก็ได้นะครับในช่วงระหว่างนี้ก็ได้นะก็มีความเป็นไปได้นะครับแต่อย่างน้อยที่สุดความเป็นครอบครัวจะเกิดขึ้นก่อนเนาะนะจะเกิดความเป็นครอบครัวที่ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ นะช่วงที่ดีนะครับช่วงที่ดีของชาวราศีพิจิกนะก็คือช่วงกุมภาพันธ์ถึงเมษายนปี 2564 นะครับนะในจังหวะที่ราหูอยู่ตำแหน่งนี้นะครับช่วงที่ดีที่สุดเนี่ยจะเป็นช่วงกุมภาพันธ์ถึงเมษายน 2564 นะครับก็ดูให้ดีแล้วกันนะครับนะ ดูดีๆแล้วกันนะครับ และอย่างหนึ่งธรรมดานะครับพระราหูเนี่ย มีความหมายทางด้านเสียด้วยเนาะ ก็ต้องระมัดระวังเรื่องอะไรครับนะต้องระมัดระวังเรื่องการถูกหลอกถูกโกงนิดนึงนะยังไงพระราหูก็อยู่ตำแหน่งนี้เพราะนั้นอาจจะมีปัญหาเรื่องข้อตกลงข้อสัญญาข้อกฎหมายได้เพราะนั้นต้องดู ให้ดีดูให้ดีดูให้ดีนะครับทำอะไรก็นะอย่าประมาทนะรอบคอบไว้ก่อนนะครับ ต่อไป นะครับ ราศี ธนู ราศีธนูนะครับ นะครับ นะก็คือท่านที่มีลัคนาอยู่ที่ราศีธนูหรือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคมถึง 14 มกราคม นะครับชาวราศีธนูตอนนี้เนี่ยพระราหูนะครับทำหน้าที่เป็นอะไรครับ เจ้าเรือนสหัชชะนะ จรไปอยู่ที่ภพอริและคราวนี้อยู่อริแล้วก็เป็นสหัชชะอริแน่นอนครับมีทั้งดีและเสียมีทั้งดีและเสียนะทางด้านดีคืออะไรครับทางด้านดีก็คือมีเกณฑ์ขยับขยายนะครับปรับเปลี่ยนนะเกี่ยวกับเรื่องของที่อยู่อาศัย รถลายานพาหนะหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงเรื่องเกี่ยวกับ สังคมที่เป็นอยู่นะสังคมเพื่อนฝูงนะครับได้เข้าสังคมใหม่ๆมีเพื่อนฝูงใหม่ๆนะครับหรือว่างานที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหางานที่ปรึกษางานให้คำแนะนำวิทยากร งานที่เกี่ยวกับการตรวจสอบการออดิตการตรวจเช็คระบบต่างๆนะครับงานทางด้านบริการงานที่เกี่ยวกับการอำนวยความสะดวกต่างๆรวมไปถึงงานที่เกี่ยวข้องกับตัวแทนนายหน้าการเจรจาที่เกี่ยวกับเรื่องของสินเชื่อวงเงินเงินกู้นะรวมไปถึงกลุ่มรักษาพยาบาลเลยนะครับแพทย์เภสัชพยาบาลนะแพทย์แผนไทยนะการดูแลสุขภาพนะครับงานกลุ่มพวกนี้เนี่ยจะประสบความสำเร็จดี นะครับงานกลุ่มพวกนี้จะประสบความสำเร็จดีสร้างเม็ดเงินสร้างรายได้ให้กับ ชาวราศีธนูด้วยนะครับนะอันนี้คือด้านดีนะอันนี้คือด้านดีนะครับ ส่วนทางด้านเสียล่ะทางด้านเสียก็ต้องระมัดระวังนิดนึงครับว่าช่วงนี้นะครับช่วงราหูที่อยู่ตำแหน่งนี้เนาะนะเพื่อนฝูงนะพี่น้องเพื่อนฝูงนะโดยเฉพาะเพื่อนฝูงที่สนิทนะครับก็มีเกณฑ์การเจ็บป่วย นะมีเกณฑ์การเจ็บป่วยได้หรือเรากับเพื่อนฝูงกับพี่น้องเนี่ยอาจมีเรื่องขัดอกขัดใจกันมีเรื่องผิดใจกันนะครับก็ได้เนาะก็ได้นะหรืออีกมุมหนึ่งก็คือพี่น้องเพื่อนฝูง นำเรื่องนำปัญหาความวุ่นวายใจมาให้กับชาวราศีธนู นะครับซึ่งความวุ่นวายใจปัญหาอะไรต่างๆเหล่านี้มักมีผลกระทบกับผลประโยชน์รายได้การเงินของชาวราศีธนูด้วย นะครับนะเพราะฉะนั้นก็ต้องดูดีๆนะครับในช่วงนี้ดูดีๆนะครับอย่างที่ว่าครับ พระราหูมีทั้งเรื่องดีและไม่ดีแต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังเลยสิ่งที่ต้องระวังอันนี้เป็นเบสิกเลยนะครับก็คืออะไรครับพระราหูคือความประมาทเนาะสิ่งต้องระมัดระวังคือความประมาทใจร้อนวู่วามขาดสติตามใจตัวเองมากเกินไปเนาะนะการมีปัญหาเกี่ยวเรื่องของข้อตกลงข้อสัญญาเรื่องของคดีความการเจ็บป่วยกระทันหันหรือว่าการเจ็บป่วยก็มักจะเป็นเรื่องของความดันเป็นลมหรือว่าอุบัติเหตุก็ได้ นะครับเพราะนั้นต้องระมัดระวังพวกนี้นะทำยังไงครับที่จะป้องกันพระราหูได้นะก็คือวิธีการนะวิธีการง่ายๆเลยนะครับอันดับแรกเลย1ต้องมีสติรอบคอบไม่ประมาท 3สิ่งนี้ต้องมาก่อนครับ มีสติรอบคอบไม่ประมาทการที่เรามีสติรอบคอบไม่ประมาทเห็นไหมครับมันแก้ปัญหาราหูไปได้ตั้งเยอะเลย แก้ไปได้ตั้งเยอะ มีสติรอบคอบไม่ประมาทแก้ได้เยอะมากนะครับนะจากนั้นเป็นอะไรครับมันทำกรรมดีมีน้ำใจกับคนรอบข้างนะเราก็ลดปัญหาความทะเลาะความขัดแย้งกับคนรอบข้างไปได้ละถูกไหมครับนะแล้วก็อะไรครับ มันทำบุญทำทานสวดมนต์ไหว้พระนะเอาบารมีของการทำบุญนะอันนี้ส่งแห่งการทำบุญนะพระพุทธธรรมพระสงฆ์มาเป็นที่พึ่งนะครับก็จะลดอะไรครับลดอุบัติเหตุเพศภัยอะไรที่เราไม่เห็นนะครับคาดการไม่ได้ลงไปได้เยอะแคล้วคลาดนะแคล้วคลาดปัญหาต่างๆได้ แต่อย่างไรก็ตามต้องเริ่มต้นด้วยอะไรครับมีสติรอบคอบไม่ประมาทเนาะนะแล้วค่อยไป หมั่นทำกรรมดีมีน้ำใจคนรอบข้างทำบุญทำทานสวดมนต์ไหว้พระปัญหาพวกนี้นะครับปัญหาของพระราหูในเชิงร้ายก็จะลดน้อยถอยลงไปโทษของพระราหูก็จะลดน้อยถอยลงไปอาจจะเกิดขึ้นบ้างหรือไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้ ครับทั้งหมดก็เป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีตุลชาวราศีพิจิกและชาวราศีธนูนะครับ เมื่อพระราหูย้ายราศีขอจบลงเพียงเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ